พิธีกรรมทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เป็นแบบอย่าง เป็นธรรมเนียมประเพณีสืบต่อกันมา เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงามเป็นแบบเดียวกัน เหตุให้เกิดศาสนพิธี นี้คือความนิยมทำบุญของพุทธศาสนิกชน ซึ่งไม่ว่าจะปรารภเหตุอะไรทำกัน ก็มักจะทำให้ตรงและครบตามหลักวิธีพิธีการทำบุญในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะแนวไว้สามประการคือ หนึ่ง ทาน สอง ศีล สาม ภาวนา ทานคือการบริจาควัตถุสิ่งของของตนเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ศีลคือการรักษากายวาจาให้สงบเรียบร้อย สาม ภาวนา คือการยกระดับจิตให้สูงขึ้นด้วยการอบรมให้สงบนิ่งและให้เกิดปัญญา ประเภทของพิธีกรรม พิธีกรรมทางศาสนา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนพิธี เช่น พิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีการรักษาศีลอุโบสถ จำแนกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง พิธีกรรมที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นพิธีเกี่ยวกับวินัยสงฆ์ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ จะต้องปฏิบัติพิธีกรรมนั้นๆให้ถูกต้องตามที่บัญญัติไว้ สอง พิธีกรรมที่พัฒนาขึ้นในท้องถิ่น คือพิธีกรรมที่พุทธศาสนิกชนในท้องถิ่นต่างๆได้กำหนดขึ้น โดยมีการผสมผสานขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ให้เข้ากับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นประเพณี หลักปฏิบัติทั่วไปเกี่ยวกับ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา มีหลักการปฏิบัติ สี่ ประการคือ หนึ่ง เพื่อความถูกต้องตามพุทธบัญญัติ สอง คำนึงถึงความเหมาะสม สาม คำนึงถึงความประหยัดและภาวะทางเศรษฐกิจ สี่ คำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับว่าคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน